ครับมีคนถามมาเยอะเลยนะครับว่า ถ้าเรา มีเสาอยู่บ้านนะครับ มีคอมพิวเตอร์อยู่บ้านมีเน็ตที่บ้านนะครับ แล้วเราอยากจะใช้ โทรศัพท์มือถือคุยเนี่ย โดยที่ว่าเราอยู่ที่ทำงานขับรถอยู่ จังหวัดไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ แต่เราอยากจะคุยกับเพื่อนแถวบ้านเรานะครับที่อยู่รอบๆบ้านเราในระยะ ที่เสาเราสามารถรับได้และส่งได้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ชุด mic ลอยในบ้าน ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้นะครับผม mic ลอยยังไงก็คือ ก็เราก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเราที่เราใช้นี่แหละครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละ เวลาเราพักเที่ยงเวลาเราตอนเย็นเราขับรถกลับบ้านอะไรเงี้ยครับ แล้วเพื่อนเราเนี่ยคุยกันโหคุยกันเยอะเลยครับแต่ว่า เสา mobile ที่อยู่ที่รถเราเนี่ยโอ้ยมันส่งถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับบางทีก็ถึงบางทีก็ไม่ถึง เพื่อนรับได้สัญญาณระดับ1ระดับ2อะไรเงี้ยครับไม่ work ครับ อันนี้เป็นทางออกนะครับเป็นตัวเสริมนะครับเอาไปเสริมระบบที่บ้านเราได้นะครับผม เพียงแค่ว่าเรามี เสาวิทยุมีเครื่อง mobile มี หรือเครื่องมือถือก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าเราต้องมีเสามีเน็ต มีคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้องใหม่มากนะครับสเปค ไม่ต้องสูงมากนะครับก็ใช้ได้นะครับโปรแกรมตัวนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับเสถียร ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับแต่เป็นการประยุกต์นะครับประยุกต์ให้เราได้คุยกับเพื่อนในเวลาที่เราขับรถรถติดหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถคุยกับเพื่อนได้โดยที่ เราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราจะอาศัย เสาที่บ้านเราเป็นตัวส่งนะครับ ถึงแม้ตัวเราไม่ได้อยู่บ้านเราก็สามารถใช้เสาที่บ้านเราคุยได้นะครับอันนี้ก็ เป็น mic ลอยผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเสถียรมากนะครับแอปตัวนี้เสถียรมากหลายๆคนที่เคยใช้เนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวแล้วครับว่ามันเสถียรนะครับ ข้อดีก็คือ เพื่อนจะคุยอะไรก็แล้วแต่ เราจะกดคีย์สวนได้หมดนะครับเนี่ย test ให้ดูนะครับ ว่า สมมติเพื่อน ครับ นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครคุย เงียบมากเงียบจริงๆไม่ว่าความถี่ไหนก็แล้วแต่ครับเงียบ ช่อง repeater ช่องอะไรก็เงียบนะครับแทบไม่มีใครคุยเลยนะครับตอนนี้ เงียบมาก เดี๋ยวผม จะเทสคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็ มาแนะนำเป็นแนวทางนะครับเผื่อบางทีใครแบบที่เป็นเหมือนผมเนี่ยเวลา ขับรถไปไหนไกลๆนะครับอยาก จะคุยกับเพื่อนที่อยู่แถวบ้านนะ ไม่ใช่ว่าขับรถไปไกลแล้วอยากจะคุยกับเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดอะไร บางทีมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับบางทีเขารับเราปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ทิ้งเราแล้วครับ แต่คนที่อยู่แถวบ้านเราเนี่ยมันคุยกันได้สบายเลยนะครับบางทีคุยกันเป็นคู่หูคุยกันตลอดเนี่ยครับ เข้าค่อนข้างโอเคนะครับแต่วันนี้ รู้สึกไม่มีใครขึ้นความถี่นะครับเงียบมากผมสแกนไปนี่ไม่เจอเลยนะครับ ไม่เจอใครเลยนะครับเงียบจริงๆแต่ก็เขาจะคุยกันประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะเขาจะคุยกันครับ ก็ไม่มีอะไรฮะก็มาแนะนำแค่ว่า ระบบเนี้ยมันช่วยเราได้เวลารถติดเวลาเรา อยากจะคุยกับเพื่อนแถวบ้านเราอะไรเงี้ยครับบางทีเราไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ครับโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวครับ ลงโปรแกรมลงแอปเสร็จปุ๊บเข้าห้องให้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนได้นะครับผม การกดคีย์ของเขาเนี่ยเราสามารถเซตกดที่ปุ่ม volume ก็ได้นะครับเราถือเหมือนวิทยุสื่อสารเลยนะครับ เนี่ยกดคีย์ ผมจะถือเหมือนวิทยุสื่อสารเลยเวลากดผมจะกดที่ volume นะครับ มันจะทำงานได้เร็วมาก มันจะทำงานได้เร็วมากนะครับคือเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เรากดคีย์เนี่ย มันทำงานเร็วมากครับ นะครับ แค่นิ้วแตะนะครับไม่ต้องพูดก็ทำงานนะครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าเรา ต้องอาศัยว่าเราต้องพูดมันถึงจะกดคีย์นะครับไม่ใช่นะครับคือเรากดคีย์เปล่าได้เลย กดคีย์เปล่าได้เลยนะครับ กดคีย์เปล่าได้เลยนะครับ มันเสถียรที่บอกว่ามันเสถียร แล้วมันก็จบฮะคือเราพอเราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตัวอื่นแล้วครับตัวนี้ตัวเดียวมันเอาอยู่ครับมันจบทั้งหมดนะครับ ผมจะให้ดูไฟที่กล่องนะครับ เห็นไหมครับเราจะนึกเราจะคิดอะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังกดคีย์ตลอดนะครับมันก็ยังจะกดคีย์ตลอดไม่ว่าเราจะนึกจะคิดจะอะไรจะหยุดหายใจอะไรมันกดคีย์ตลอดนะครับซึ่งมันเหมาะกับการที่เราจะมาใช้ เป็นไมค์ลอยนะครับเป็นไมค์ลอยที่แบบว่าเราสามารถอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทย หรือในโลกนะครับที่มีอินเทอร์เน็ตเราสามารถที่จะคุยมาที่บ้านเราได้นะครับผม เนี่ยฮะก็คือเป็นมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นข้อ ดีของระบบนี้นะครับ ซึ่งระบบไมค์ลอยที่บอกว่าเป็นไมค์ลอยรอบๆบ้านนั่นอันนั้นก็คือใช้รอบๆบ้านจริงๆนะครับ บางคนบอกว่าผมอยากได้ไมค์ลอยระยะ30กิโลโอ้ ต้องระบบนี้เลยครับถ้าจะ30กิโล40กิโล100โลเนี่ยต้องใช้ระบบนี้เท่านั้นนะครับ ช่วยถามว่าเป็นชุดช่วยแม่ขายได้ไหม เป็นชุดช่วยแม่ขายได้เลยครับแม่ขายตั้งระบบนี้ไว้ที่ศูนย์ ตัวแม่ขายเองไปเข้าห้องน้ำไปซื้อของไปไหนก็แล้วแต่ พกโทรศัพท์เครื่องเดียวครับสามารถที่จะรับลูกข่ายได้นะครับลูกข่าย เรียกมาก็สามารถรับได้นะครับ ถ้ามีงบหน่อยก็ไปซื้อเป็น POC นะครับ POC ลำโพงจะดังกว่านี้นะครับก็จะทำหน้าที่เหมือนวิทยุสื่อสารเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเค การทำงานของเขาเนี่ยมันเร็วมากนะครับมันเร็วจนแบบว่า แล้วเพื่อนเนี่ยเวลาเราคีย์ออกไปนะครับ เพื่อนที่อยู่ในวิทยุสื่อสารเนี่ยจะไม่รู้เลยครับว่าเราใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ จะไม่รู้เลยนะครับบางทีนะคีย์มันจะไม่มีท้ายคีย์ไม่มีเสียงให้เรา กวนใจนะครับกดคีย์เนี่ยมันจะนิ่ง นิ่งมากนะครับเนี่ย ใครที่เคยใช้เนี่ยจะรู้ครับแอปตัวเนี้ยใครที่เคยใช้จะรู้ ซึ่งถ้าเอามาทำเป็นระบบ mic ลอยนะครับใช้ส่วนตัวนะครับ ใครที่ใช้เนี่ยก็ แจ้งใครที่สนใจนะครับก็แจ้งผมได้เลยผมจะมีกล่องมาให้1กล่อง แล้วก็จะมีห้องให้1ห้องนะครับ เซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับเซิร์ฟเวอร์ฟรี ก็จะมีห้องให้1ห้องก็สามารถที่จะเอาไว้คุยกับเพื่อนได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็มีสมาชิกก็ใช้กัน เยอะอยู่นะครับ มีห้องเยอะครับก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับผมก็แล้วแต่ สมาชิกที่จะเข้ามาใช้นะครับ แต่ก็คือผมเนี่ยจะสร้างห้องให้ห้องหนึ่งใส่รหัสผ่านให้ด้วยนะครับแล้วก็ สอนวิธีการลงโปรแกรมตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็จะรีโมทไป ทำระบบที่บ้านของท่านให้นะครับ ก็จะง่ายๆฮะไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับหลายๆคนที่เคยใช้ก็จะบอกว่าเอ้ย มันเสถียรกว่า Zello นะมันไม่หน่วงนะอะไรต่างๆนะครับก็ ปรึกษาได้นะครับผม ระบบ คือเราใช้ส่วนตัวฮะเราไม่ ถ้าเราไม่ได้ทำให้คนอื่นใช้ไม่ได้ใช้สาธารณะเราใช้ส่วนตัวเนี่ยไม่มีค่อยมีปัญหาหรอกครับ เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณไปรบกวนคนอื่นเขา เราใช้เราก็เปิดเราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องเปิดครับแค่นั้นเองครับ สนใจก็ทักมานะครับทางแชทนะครับผมจบการเทสครับ